แต่ว่าจะไปแจกพระในทางที่บ่ถือเด้ มื้อก็ไปสารคามไปเว้าให้เจ้าคุณ เออเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยมันพระไปสันต่างๆมี เขา เขาแก่น้อยน่ะนะสาหร่ายน่ะ จบเลยมันเป็นอาหารดิ เออบ้านนี้ก็ บัวหิมะน่ะ เออบัวหิมะก็ต้องเบรกแล้วอย่ามาเห็นให้พระเด้ มันเป็นมั่นจีนเด้หัวคาผิดครับ หัวทอขาผิดมาฝานเป็นลูกเต๋าถวายพระพระก็เอาจนท้องไข่อ่องร้อง <laughs> นี่ผิดธรรมผิดวินัยเด้น่ะ ผิดเลยเด้น่ะลูกมันแบนลูกคุณก็เปิดแซวซะถวายพระ เออนี่มาแรงเด้เนี่ย ผิดเด้นใยอาหารเสริมเด่นมาจากสวนจิรดาก็มีสวนภูพบฟ้านภู โครงการในหลวงเพิ่นเฮ็ดมีแต่ใยอาหารเด้ครับ บ้านเอาถวายพระพระก็น้ำละ บัว ถั่วอินทาน่ะนั่นแหละมันก็บักถั่วดินครับ บักถั่วดินนั่นแล้วถั่วอินทา ขัวแล้วก็หอมกุ๊บพายำแตกพัวพาพัว มวยมันเฮ็ดแม่มันยากพาดิว่าแล้วเรื่องมือเนี่ยมันสูญแห้งเลยเด้ ใส่ถุงมาเป็นกัด เป็นเข่งพุ่นเด้เขาขัวแล้วเรียบร้อยเด้ใส่ถุงใส่ถุง พาก็ยุบเอายุบเอาทั้งใส่ยามทั้งใส่ปากว่าพระว่าพระ เขาไปเบิ่งปัดอันนี้ยังเนี่ยหลวงปู่ว่ามันเป็นยาเห็นว่าอืมหลวงปู่ไหนว่าเป็นยา หลวงปู่เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยสนะ อืมมันหลวงปู่ไหนหลวงปู่ที่มันพูดอยู่นี่แล้วมันเป็นบ้านี่สนะเออหลวงปู่ไหนจะมาแนะนำให้คนกินบักตูลิสง มันก็ทั่วลิสงเดี๋ยวมันก็ยำหอมกุ๊บ ขัวใส่ ขัวใส่อันกีดินไส้ไปเลย บักทั่วดินแม่ แต่ว่ามันเป็นถั่วอินทาเด้ดำๆน่ะรู้จักที่บ่ นั่นล่ะ <coughs> พาสันยังมาแรงเด้น่ะ เบิด <laughs> ไป ล่างล่างองค์ก็ลอยเสียงไว้ทั้งใจได้ยินเสียงเฮา เสียงไว้หลวงพ่อมาแล้วว่าซั่น เออแตกคักๆมื้อนี่เพิ่นยังว่าฮู้จักอยู่เด้นั่นเห็นบ่ แสดงว่าพระนี่มันฮู้จักแล้ว หลวงพ่อมาแล้วแตกแค่ๆมื้อนี่ว่าซั่น แสดงว่ามันไปเฮ็ดผิดธรรมผิดวินัยไว้เบิดคู่แนวแล้ว มันฮู้จักปานนั้นมันยังขืนสั่นอยู่เนี่ยมันสำคัญเลยดิ ว่าเฮาเข้าไปแล้วเพิ่นสิ เพิ่นสิให้นั่นนะมันว่า มันสิ <laughs> เอาสิให้ให้หยังถ้ามันถือกะอันนี้มันฮู้จักว่ามันผิดล่ะเด้มันจังสิว่าเฮาให้มัน อืมมันหนึ่งเด้ บาดนี้บักอันนั้นก็บ่ได้เด้มัน เอ่อบักอันนั้นนะบักเซี่ยวบักเซี่ยวนะบักอันนั้น มันก็บ่ได้เด่นบักกอกน้ำนะมันก็ซ้ำกันแล้วก็ตำบักฮุงอ่ะ ตำบักฮุงติงเลยมัน <laughs> แซ่บคักแต่เว้ยพระก็ห้วยลุยเอาลุยเอาแล้วเว้ยพระท้องไข่ของร่อง มันก็คือตำบักฮุงนี่แหละตำบักฮุงนี่แหละใส่ที่นั่นจักหน่อยหนึ่งอ่ะ เอาบักพริกสด ใส่เข้าไปมันก็หอมนิ่มเลยบักกอกไม่ได้อันนั้นน่ะไม่ได้เด้น่ะ ถ้ามันได้เนี่ยก็คือมันอยู่ในหนังสือศาสนพิธีน้ำปานะขององค์หลวงปู่ฟั่นนั่นมันได้เลย ต้องกองนะกองถ้าเป็นลูกพุนลูกอาจันถ้าเป็นลูกบักอางุนลูกบักคำบักกล้วย ต้องกองจิตครั้งนะนะถ้าจะไหวพระ อย่าไปเฮ็ดบาดนี้ก็ ใบนั่นก็บ่ได้เด่น ใบหัวระพา นั่นบ่ได้
ใส่ยาฮ้อน
แมงลักนั่นได้ แมงลัก สะพูแมงลักนั่นได้อยู่อันนี้เฮ็ดไปมั่วบ่ได้ไปต้มซั่วหลวงปู่มาว่า <laughs> ว่าไปต้มใส่อันนั้นเออยาฮ้อนยาฮ้อนเทิง หัวบักเทียมเทิงหัวบุรพากะเทิงมัน มันว่าพริกกะเทิงพริกหยวกพริกหยังกะบาดนี้กะ มันพวกชีสเชือดนะ เออเนยน่ะเออไปต้มใส่กันบาด ไว้พระไว้รุ่นไว้เนาะ ก็นำเอานำเอาหมอมกำลังนอน <laughs> เฮาก็เฮาก็อยากสันอยู่แต่ว่าสันบ่ได้ <laughs> มันบ่แซ่บ มันยำบ่ได้เด้ เออมันก็ต้มใบสมร่มใส่พร้อมเด้ ใบอันนั้นกับหัวระพาใส่น้ำแม่มันหัวระพาบ่ได้ได้อยู่นี่ผักเทียมนี่ได้ เทียม แล้วก็สะพูนี่อ่าสะพูกับใบผักอีเลิศอ่ะ
แม่น
อ่า แล้วก็แมงลักนี่ใบผักอีตูน่ะอ่าได้ อ่า แต่ว่าให้บ่ได้หลายอันนี้ปะโถมันมาหาบมาเลยดิ <laughs> มันเดือดดีๆได้ซุ่มนี่บ่ได้ธรรมดาดิ เฮ้ยมันหาบมาเลยดิอืม พาก็หิวหิวอยู่แล้วมันก็ว่า มันเกินแล้วเดี๋ยวนี้น้ำส้มน้ำหวานน้ำส้มเนี่ยเป็นกองสี่เหลี่ยมก็ห้ามถวายพระเด่นเพราะมันหยาบมันบ่ได้กองเด่นเพราะว่ามันมีกากเด่น น้ำส้มนี่แหละส้มบักส้มเขียวหวาน อ่าที่เป็นกล้อง
ของดอยคำ
เออพวกดอยค่ำถูกต้องเลยนะมัน นั่นได้ปนเด่นเนี่ย เข้มข้นไปได้เข้าเขียน <laughs> ก็ว่าเข้มข้นก็คือตอนมันน่ะล่ะคุณจักคือว่าเข้มข้น เออเขาไม่ได้ว่าธรรมดาเนี่ยเขาก็บอกอยู่ <coughs> พวกน้ำเจเล่ บ่ต้อง อันนี้ก็ยังสงสัยเด่นบักดำดำ อืม เฉากล้วยอ่าบ้ามันปนอย่างแน่น อืมแต่ว่าเม็ดทานตะวันบ่ต้องตัดทิ่มเลย เสียมวัชพืชเลย <laughs> พระนำเอา เออว่าเสียมวัชพืชอบน้ำผึ้งเป็นได้น่ะนะ ว่าไปอ่านมันเป็นอย่างเขาเอาแป้งได้เคียบ บ้านก็น้ำผึ้งใส่มัน ไป อบเดี๋ยวมัน พระก็ใส่เข้าไปกับอิ่มมังล่อง อืมมันดี <laughs> สื่อมาเป็นกาตากาตาแม่ส้มมีเงินเมียเฮ็ดไปป้าตัวเฮ็ดจังไรล่ะสูนี่ ถวายพระได้บุญมากมันว่า อืม มันมันเฮ็ดอีหลีเด้มันเฮ็ดธรรมดาเด้เอามาเป็นกอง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 เลยเว้ย ก็เขาแก่น้อยสาหร่ายนี่หยุดเลยเขาทอดน้ำมันกุกเด่นเขาน้ำมันกุกทอดเลย อืมพระอย่าไปเข้าใจอย่างอื่นเลยไปมองมันเฮ็ดอ่ะ พระพัดเลยเดี๋ยวเฮ็ดเดี๋ยว